สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วนะ
อ่ะ
มันแบบ
ก่อนหน้านี้เหมือน
หายไปไหมหรือยังไงหรือว่าที่ไปเอง
หายไปไหมหรือ
หายไป
จากซีรีส์
อ๋อ
ไม่ได้รับ
ผลงานการแสดงอาจจะไม่ได้มีเป็นหลักอะค่ะก็จะมีเป็นพวกแบบ รายการทีวีอะไรซะส่วนใหญ่ค่ะ
ทำไมถึงทิ้งกับงานผลงานการแสดงไป
ก็ไม่เรียกว่าไม่ได้ทิ้งช่วงค่ะก่อนหน้านี้ก็มีรับเชิญบ้างค่ะก็จะมีแบบของแกรมมี่ก็จะมี บ้างจำชื่อนั่นแหละค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมามีเรื่อยๆแต่อาจจะเป็นรับเชิญซีซั่น
มีเรื่อยๆแต่เป็นรับเชิญซะส่วนใหญ่ค่ะ
แต่อันนี้คือกลับมาแบบเต็ม
เป็นเรื่องเลย
อันนี้เรียกว่าเป็น เมนตัวดำเนินเรื่องเลยค่ะที่เป็นหลักเลยค่ะ
เมื่อกี่แบบเดือนหลักปีนะคะเรื่องที่เป็นเรื่องนะ
จำไม่ได้เลยค่ะ
แต่ก็นานอยู่
ก็นานอยู่ค่ะน่าจะเป็นปี
ต้องเคาะสนิมอะไรใหม่ไหมเราหรือว่าต่อติดได้เลย
ก็มีเขาสนิทบ้างทำการบ้านบ้างมีการคือขอบคุณนักแสดงเพื่อนร่วมทีมนะคะในรักโอเวอร์โดสนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หรือนาน่าเลยเรา ก่อนถ่ายทำมาเรารู้ว่าเวลาคิวที่ถ่ายมันน้อยเนาะมัน6 ตอนเนาะเราก็จะมีการทำยังไงก็ได้ให้เราสนิทกันมากที่สุดแล้วก็จะมีการคุยกันหลังบ้านทำการบ้านตัวละครซึ่งทุกคนตั้งใจมากน้องนาน่ากับฟรีนเงี้ยค่ะเขาไปเขียน background ตัวละครเลยนะว่าแบบ เป็นหน้ากระดาษอะแล้วก็เราก็ต้องมานั่ง sharing ของเรากับมานั่งคุยกันทำการบ้านกันว่าแต่ละคน background เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่าทำงานเป็นทีมเวิร์ค
ที่ผ่านมาค่ะที่บอกว่ารับมาแจมๆบ้างเป็นเพราะเหตุผลอะไรคะถึงแบบ
หนูไม่ได้สะดวกค่ะก็แล้วแต่คนจ้างงาน
แปลว่างาน
รับหมด
ถือว่างานต่อมา แบบ ลดลงเลยค่ะ
ก็ช่วงนี้ค่ะศิลปินดาราก็ ซบเซาบ้าง
แสดงว่าวิกฤตละครที่ผ่านมา
กระทบเรา
เราก็กระทบด้วย
มันทำให้การทำงานของเราไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดี
รู้สึกว่าบางทีอ่ะเราเป็นคนพูดไม่เก่งเนาะเราก็จะมีการเหมือนแบบเราไม่ได้เจอพี่สื่อบ่อยๆเราก็จะแบบเหมือน
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกพูดก็หมายถึงว่าแบบ skill การฝึกการพูดเขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงว่าแบบเราก็ไม่ได้เจอพบปะอะไรเงี้ย
คิดถึง
คิดถึง
เพื่อ
รองรับ
อยากทำ business เป็นของตัวเองแต่ตอนนี้ก็คือยัง ไม่อยากลงทุนในภายในช่วงปีนี้เพราะเราก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีค่ะ ก่อนหน้านี้ทำโรงเรียนดนตรีไปแล้วมันก็ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พักก่อน
มันมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
มีความเสี่ยงได้ค่ะคือทำหลายอย่างไม่ได้ทำโรงเรียนดนตรีทำร้านอาหารที่เซี่ยงไฮ้เงี้ยก็เจอโควิดเจออะไรต่างๆหลังจากโควิดเราก็เลยพักเลยค่ะก็มีงานแสดงก็รับค่ะ
พอบางคนงานหายมันก็หายบางคนก็เครียดอะไรเงี้ยตัวเรามีภาวะแบบนี้บ้างไหม
แล้วก็มีแอบเครียดบ้างหมายถึงว่ามันไม่ได้โฟลเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะคือก็พยายาม ก็ตั้งตัวเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาเวลงทุนอยู่ค่ะว่าอยากทำอะไรดีแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่มีแนวทางเลยค่ะ
อย่างนี้เราเข็ดกับการทำธุรกิจ
แอบเข็ดนิดนึงเพราะว่าเราโตมาเราก็ทำ หลายอย่างเหมือนกันอะทำ product ตัวเองทำร้านอาหารทำโรงเรียนดนตรีทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็แอบยากในช่วงไม่ได้ยากสำหรับแค่เรานะคะมันยากสำหรับทุกคนในเวลาเศรษฐกิจแบบนี้มันยากจริงๆ
แล้วก็มาถึงขนาดนี้บางคนอาจจะปรับเปลี่ยนเรื่องการช้อปปิ้งเรื่องการใช้จ่าย
ปรับเปลี่ย นคือเราก็ ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อนเนาะไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาจริงบางคนเห็นว่าเป็นอะไรเงี้ยคือเอาจริงข้าวข้างทางเรากินได้ปกติธรรมดามากเลย
แล้วก็ยังมีความหวังว่าที่อยากจะฟื้นกลับมาไหมธุรกิจละคร
มีความหวังว่าเศรษฐกิจไทยดีกว่าขออยากจะให้มันดีเหมือนสมัยก่อนๆแล้วกันเนาะ
ครับถึงเรื่องความรักหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้ติ๊นา
โอ้เอาประเด็นค่ะ
อย่าถอยดิอย่าถอยอย่าถอยแล้วทำไมถึงถอย
ไม่ถอย
เออทำไมกล้าถอย
โสดค่ะโสดนานแล้ว
ทำไมปล่อยตัวเองอยู่ได้หน้าตาดีขนาดนี้
เอาเราก็ต้องใช้เวลา enjoy กับชีวิตสนุกสนานหมายถึงว่าคือเราไม่ได้รีบเรื่องเหมือนแต่ก่อนแบบตอนเด็กก็แบบเหงาแล้วก็หาคว้ามาก็แบบ
มาคว้า
คว้าเลยเหรอ
หมายถึงว่า แบบตอนเด็กมันเหงาเราก็แบบอาจจะไม่ได้เรื่องมากเหมือนตอนแก่แบบเลือกเยอะเลือกเยอะ
แล้วมันมีเข้ามา
มีเข้ามาบ้างค่ะก็มีคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ได้มีสเปคเนาะว่าแบบจะต้องหน้าตาแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือ ตอนนี้เอาคุยกันความสบายใจเป็นหลักแล้วก็เข้าใจกันจริงใจต่อกันดีกว่า
มานาน
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีเหรอ
หลายปี
หลักสอง
เกิน
ปีเหรอ
ไม่ถึง
ช่วงนั้นไม่มีแบบว่ากุ๊กกิ๊กเยอะแยะ
เกิน
10เลยเหรอไม่ถึง
ไม่ถึง10ก็หลายปีอยู่ 2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ6
ค่ะ
แล้วมันไงหัวใจมันไม่แห้งเหี่ยวหรอ2 ปี 3 ปี
เอาจริงนะเราอ่ะไม่เคย enjoy กับชีวิต enjoy life ขนาดนี้มาก่อนเพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ยพอฉันโสดอะฉันจะได้ไปที่แบบ ไป ให้เอากับเพื่อนไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำไม่ต้องมานั่งสมมติเรามีแฟนแล้วเราก็ต้องมานั่งกังวลว่าแบบเขาจะรอเราไหมเขาจะอะไรเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็ได้ออกมาใช้ชีวิตเต็มที่
ว่าตอนนี้คล่องตัวเสร็จติดกับการโสด
สุดๆเสพติดกับแก๊งเพื่อนเสพติดกับ กิจกรรมรอบข้างค่ะ
ที่ถ้าเกิดจะมีแฟนเราน่าจะแบบแฟนเราน่าจะเป็นแบบไหน มองไว้ถ้าเกิดว่ามีแฟนเนี่ยในอนาคตเนี่ย พอโตขึ้นอะมองแบบไปไหมว่าแบบแฟนเราต้องแบบเป็นประมาณไหน
ไม่ อย่างที่บอกไม่มีสเปคค่ะหมายถึงว่าเราอะ แค่คุยกันแล้วคลิกกันแล้วก็เข้าใจกันให้เกียรติกันดีกว่าคบกันอะให้เกียรติกันและกันอันนี้เรื่องสำคัญคือถ้าเจอแล้วมันคลิกอะสมมติอะเราอาจจะคุยกับเขาแค่เดือนนึงอาจจะเป็นแฟนเลยก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่เจอไงคะ
ระหว่างทางเราได้ใช้บริหารเสน่ห์เราไปบ่อยไหมคะ
ไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นอ่ะคือไม่ได้อยากบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่ใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนมาแบบเขาแอลเราก็
มีบ้างมีบ้าง
ไม่หวั่นไหวหรอ
ก็
แต่ที่บอกว่า
มีบ้าง
แต่ที่บอกว่าสเปคเยอะหรือเปล่าก็เลยไม่หวั่นไหว
อ้าว
มีบ้างค่ะบางคนคุยรู้สึกดีอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้อยาก
อ่า
landing กับใครอะค่ะแบบ มันก็อยู่ในช่วงที่แบบยังสนุกกับชีวิตอยู่อะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดคบกันก็คือขอคุยไปก่อนใช่ไหมยังไม่สถานะแฟน
คุยได้คุยกันไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเรา ก็แอบเข็ดกับ
อ้าว
ที่ผ่านมา
เห็นความรักที่ผ่านมา
ใช
ทำไมเจ็บอะคะ
่
เจ็บเหรอคะมัน
มันเจ็บ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอะสมัยก่อนเราไม่ได้
ฝังใจ ค่ะ
คิดซับซ้อนในการใช้ชีวิต เหมือนไม่ได้ตกตะกอนในความคิดเราอะไรเงี้ยค่ะเวลา เราเป็นคน friendly แล้วเวลาเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกดีเราก็จะเปิดใจให้เขาเลยอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้คิดถึง ผลที่ตามมาว่าเราจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกยังไงหรือเอฟเฟกต์ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะแต่พอตอนนี้เราก็ คิดมากขึ้น
ถ้าอย่างนั้นค่ะความรักครั้งใหม่เราจะทำให้มันดียังไงบ้าง
อยากให้มัน อย่างที่บอกอ่ะคนสองคนมันคบกันน่ะคือเอาจริงๆนะแต่ละคนอ่ะมีมุมสวยงามในของตัวเองไม่ว่าเขาจะหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงนะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราคุยกันสองคนแล้วมันเข้าใจคลิกกันหรือเปล่าแล้วมัน การคบกันมันคือการให้เกียรติกันคุณให้เกียรติกันมากพอหรือเปล่าแค่นั้นเลยแล้วก็มันจะเดินต่อกันไปยังไงแบบ แค่ความเข้าใจและให้เกียรติกันแค่นั้นเลยค่ะถ้าเจอคนคนนั้นก็น่าจะ มันเราก็อยากหาบ้านของหัวใจเหมือนกัน
แสดงว่าเราก็เชื่อในเรื่องของรักแท้
เชื่อค่ะ
เนื้อคู่เราอะไร
เอา feel เหมือนพี่ตอบอย่างเงี้ยแบบเราแค่รู้สึกว่าชีวิตมัน โลกเราหมุนด้วยความรัก
ถ้าอย่างนั้นเราจะได้เห็น ติ๊นาที่จบสมรสเท่าเทียม ตอนปีไหน
อาจจะ50เลยเพราะว่าตอนนี้
โอ้ยถามไป
ไม่คือตอนนี้ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าแบบ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังไงคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะไปลงหลักปักฐานยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังหา
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
มีเรื่องราวเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ